สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง รู้ไว้ก่อนกินสับปะรด หลายๆคนคงชื่นชอบผลไม้ชนิดนี้นะครับที่ชื่อว่าสับปะรด เป็นผลไม้ยอดนิยมในประเทศไทยมีคนกินกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว วันนี้จะมาดูกันนะครับว่าในสับปะรดมันมีสารอาหารอะไรกันบ้าง ในสับปะรดเนี่ยนะครับมีวิตามินซีที่เป็นกรดแอสคอร์บิก เพราะงั้นมันก็มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ นอกจากนี้มันมีกรดมาลิกอยู่ในนั้น นอกจากนี้ยังมีกรดซิตริกด้วย และตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในสับปะรดก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่าโบมิเลน นอกจากในโบมิเลนแล้วเนี่ยนะครับในสับปะรดก็มีน้ำตาลอยู่ มีแคลเซียมอยู่ แล้วก็มีแมกนีเซียมอยู่ แล้วก็มีวิตามินอีกหลายหลายตัว มีการศึกษามากมายแต่ยังไม่สรุปชัดเจนว่าสับปะรดจะช่วยประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่แน่นอนที่สุดสับปะรดมีวิตามินมีสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะเอนไซม์ที่ชื่อโบมิเลน เป็นเอนไซม์ที่มีคุณสมบัติที่ดี แต่ก็มีผลเสีย มีการทดลองหลายการทดลองที่กำลังจะสรุปว่าสับปะรดมีประโยชน์อะไรบ้าง เช่น มีการใช้สับปะรดในการทดลองเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อม เอาสับปะรดมาทาสำหรับรักษาคนที่มีปัญหาเรื่องแผลไฟไหม้ นอกจากนี้ก็ยังมีการทดลองในการรักษามะเร็ง แต่การทดลองยังไม่สรุปชัดเจนว่าสับปะรดสามารถช่วยในโรคต่างๆ เหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน อยู่ในขั้นตอนของการทดลอง ยังไม่สามารถสรุปได้ เรามีข้อแนะนำสำหรับคนที่กินสับปะรด 7 ข้อมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือสับปะรดมีฤทธิ์เป็นกรดระคายเคืองกระเพาะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน ต้องระมัดระวัง หลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นประโยชน์ และแนะนำอย่างยิ่งถ้าจะกินไม่ควรกินตอนท้องว่าง เพราะมันระคายเคืองกระเพาะอาหาร ข้อ 2 หลายๆคนกินสับปะรดแล้วรู้สึกว่าลิ้นปากต่างๆ มีปัญหาใช่ไหมครับ เพราะว่าในสับปะรดมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าโบมิเลน ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้สามารถกัดทำให้ปากและลิ้นอักเสบได้ เพราะฉะนั้นเวลาปอกสับปะรดหลายๆคนถึงนำไปแช่น้ำเกลือ เพื่อลดความรุนแรงของเอนไซม์โบมิเลนตรงนี้ หรือหลายคนก็ไปแช่ตู้เย็นเพื่อลดความรุนแรงของเอนไซม์ตัวนี้ทำให้ไม่ระคายเคืองช่องปากเวลาเรากินเข้าไป ข้อ 3 เราไม่แนะนำให้กินสับปะรดที่ยังไม่สุกคือสับปะรดดิบ เพราะสับปะรดดิบทำให้เกิดอาการถ่ายท้องได้ และน้ำคั้นสับปะรดที่เป็นสับปะรดดิบเราก็ไม่แนะนำให้กิน เพราะจะทำให้เกิดอาการอาเจียนได้ ข้อ 4 หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรเราไม่แนะนำให้กินสับปะรด และข้อ 5 ใครที่จะไปผ่าตัดเราแนะนำให้หยุดสับปะรด 2 สัปดาห์ก่อนที่จะไปผ่าตัด เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องเลือดไม่แข็งตัวได้ ข้อ 6 ไม่แนะนำให้กินสับปะรดที่สุกมากจนเกินไป เพราะอาจจะเกิดอาการเน่า และทำให้กินเข้าไปแล้วเกิดการท้องเสียได้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 7สำหรับคนที่เป็นโรคไตเวลาจะกินสับปะรดต้องระมัดระวัง เพราะในสับปะรดมีโพแทสเซียมสูง นี่คือ 7 ข้อที่ต้องระมัดระวังเวลาเรากินสับปะรด ขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งใน TikTok และช่อง Fit Coach Thailand ใน YouTube Facebook Instagram และใครมีปัญหาน้ำหนักเกินไขมันเกิน แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @fit9 และทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับ ขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ